อุ้ยมันติดไฟ
มาตรงนี้ มาตรงนี้ เข้าไปได้ไหม เร็วๆเอาดับเพลิงมา ไปเรียกเขาดับเพลิงมาตรงนี้ คุณเจ้า เนี่ย ต้องใช้ดับเพลิงไหม
เอาได้ได้
เอาดับเพลิงมา เร็ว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  ยิงเลย ยิง โอ้ย ยิงเลยพี่ถอยมา โอเค โอเคจบ โอ้ย มันมันเกิดจากอะไรคะเนี่ยจุดธูปโอเคค่ะไม่ว่ากัน ฮะโอเคโอเค ฮะ เอาเอากลับไปโทนยิงละโอเค โอ้ตกใจเนี่ยไม่มองมาแล้วมันเห็นไงก็ยังชั่วหน่อยที่เห็นกันนะข้างในมองไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็น
โอ้ยอันตรายอยู่อยู่แต่แกไม่รู้
ไม่ไป
จุดธูป
พูดว่า
จุดธูปจุดธูป เวลาช่วยกันพี่หมอช่วยกัน คือหนูมองมาจากบ้านหนูเห็นควันน่ะหนูก็วิ่งเลยดับแล้วซ้ำอีกไหมไปซ้ำหน่อยไป
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไปอีกทีไปไปพี่อ๋องไป ซ้ำไม่เป็นไรเรามีเคมี ซ้ำเลยซ้ำเลย พี่หมอให้ซ้ำเลยข้างล่างเราไม่รู้มันละอุมันมันมีสายตรงนั้นพี่ซ้ำเลย
โอ้ยประเดี๋ยว
ซ้ำเข้าไป ยังอีกโอเค
อะไรนะ เอ้
โอเค ซ้ำเลย
พี่อ๋องเคลียร์กระดาษออกมา
เพราะว่าตรงกระดาษมันเป็นควันตรงนั้นต้องเอาให้ถึงเพราะว่าเกิดถ้าว่ามันระบุขึ้นมาอีกอ่ะ เคมี
ไม่ประเดี๋ยวจะ
ไม่เป็นไรพี่หมอ
เอ๊ะเอาตรงนี้อ่ะเดี๋ยว
เอาเอาข้างพื้นด้วยข้างพื้นด้วยข้างพื้นด้วย
เดี๋ยวจะเอาสอง
เออเพราะว่าตรงนี้มันเป็นไอ้นั่นไง ไปจุดธูป
ไม่จุดธูปจุดเทียนไม่ได้
อืมจุดธูป เอ๊ะไม่น่าไวเนาะแค่จุดธูป โอเค
ไม่ยังไงนะ
อ่าเอาให้ถึงโคนเลยเพราะว่ามันเป็นกระดาษ
เออกระดาษออกมา
อ่าไม่เป็นไรมันมันไอ้นี่ช่วยกันช่วยกันเพื่อนบ้านช่วยกัน อืม
น้ำน้ำขีดโลกกระดาษอ่ะ
ฮะเอาน้ำฉีดลงกระดาษเหรอ
น้ำขีด น้ำขีด
โอเคโอเคโอเค โอเค อ่าคิดว่าเอาอยู่ไหมพี่อ๋อง
ต้องมันร่วงมามันพันอยู่ล่าง เดี๋ยวมันคู่อีกต้อง
นะ
เดี๋ยวนะ
พี่พี่เอาน้ำไปฉีดเดี๋ยวมันพุ เออเดี๋ยวมันพุ ใช่นั่นแหละเอาให้ฉ่ำเลยค่ะพี่หมอ อยู่แต่แกไม่รู้แกจุดธูป หนูมองมาจากบ้านก็วิ่งบอกกันเลยแกจุดธูป อืม
น้ำเลยน้ำ
เพราะว่าหนูมองมาหนูเห็นควันนะบอกอุ้ยอุ้ยช่วยใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหมก็วิ่งเอาไอ้ดับเพลิงมาเลย
มันโดนตรงไหน
แกจุดธูปข้างล่างมันเป็นกระดาษธูปตกลงมา ฉีดไปสองถังแล้วฉีดไปสองถังแล้ว สองถังแล้ว
อันนี้เอาน้ำ
ฮะ
เป็นกระดาษเอาน้ำ
เออเป็นกระดาษต้องเอาน้ำโอเค
กระดาษน้ำไปแล้วพร้อมมาน้ำ
อ่า อุ้ย